ตอนนี้เนี่ยนับคะแนนไป แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นการนับคะแนนล่าสุดนะคะณช่วงเวลา
อืม
ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ ทางกกตเนี่ยเขาก็ลองหารค่าเฉลี่ยคะแนนสสต่อหนึ่งที่นั่งนะคะ
อืม ครับ
ผลปรากฏว่าอันนี้เป็นตัวเลขต้องย้ำว่าอย่างไม่เป็นทางการนะคะ
ครับ
ก็สสพึงมีเนี่ยถ้าหากไปดูของพรรคพลังประชารัฐจากคะแนนที่นับได้ เจ็ดล้านหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนน
ครับ
ก็จะมีสสพึงมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ที่นั่งนะคะ
อืม
แล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้คะแนนที่ได้เนี่ยนะคะอยู่ที่
ครับ
หกล้านหกแสนสองพันเจ็ดร้อยหนึ่ง คะแนนนะคะจำนวนสสพึงมีของเพื่อไทยถ้าหากว่าหารออกมาจากจำนวนบัตรดีนะคะ
ครับ
บัตรดีเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปดล้านห้าแสนกว่าๆเนี่ยนะคะเพื่อไทยก็จะได้สสพึงมีอยู่ที่
ครับ
หนึ่งร้อยสิบห้า ที่นั่งนะคะ
อืม
อันดับสามเนี่ยเป็นพรรคอนาคตใหม่ค่ะคุณชัยรัตน์
ครับ อ่า ครับ อ่า เป็นพรรคน้องใหม่ที่มาแรงนะครับ
ค่ะ
ได้คะแนนที่นับไป สี่ล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบ คะแนน
ค่ะ
นี้ถ้าเกิดว่าคิดเป็นสสที่พึงมีเนี่ย ก็จะสามารถมี
ค่ะ
สสที่พึงมีได้ แปดสิบสามจุดแปดแปด หรือประมาณ แปดสิบสี่ คน อันนี้เป็นคือสสพึงมีนะฮะ คำว่าสสพึงมีก็คือว่าแต่ละพรรคสามารถที่จะมีได้เท่านี้
ค่ะ
แต่อย่างเช่นพรรคเพื่อไทยหลายๆท่านตอนที่ปิดหีบเลือกตั้งก็จะเห็นอย่างเช่นโพลต่างๆของหลายๆโพลนี่ออกมาบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยน่าจะได้สัก
ค่ะ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบสาม ก็สามารถที่จะเป็นได้เพราะว่าอาจจะไม่ได้สสจากสสเขต
ค่ะ
อ่านะฮะแต่ว่าสสพึงมีจากคะแนนทั้งหมดเนี่ยอาจจะอยู่ที่
อ๋อค่ะ
หนึ่งร้อยสิบห้า
อืม
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าในสสเขต
ค่ะ
พรรคเพื่อไทยได้สสไปมากกว่า หนึ่งร้อยสิบห้า เนี่ย
ค่ะ
ก็จะไม่มีสสจากบัญชีรายชื่อ
อ๋อเพราะว่าโควต้าเนี่ยคืออยู่เท่านั้นค่ะ
เลย อ่ามันที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แต่ถ้าเกิดคุณไปชนะสสเขต แล้วมันเกินไป
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบห้า ได้มากกว่า
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบห้า เขต ก็ได้ไปนะ ไม่มีการตัดก็คือได้ไปเท่านั้นแหละแต่ว่าสสบัญชีรายชื่อจะไม่ได้
อ่า ค่ะ อ๋อ
อืม
นะเอาล่ะนะคะก็ต้องรอดูจริงๆเนี่ยเหลืออีกสักประมาณ
นะฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ
ครับ
ส่วนกกตเนี่ยก็รอเหมือนกันนะคะรอให้ผลการนับคะแนนอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกกต.จะมีการแถลงชี้แจงเรื่องของการนับคะแนนต่อสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการนะคะ